สวัสดีครับ พบกับรายการ beerrevilltoy นะครับ และวันนี้เราจะมารีวิวหุ่นอุลตร้าแมนไดนากันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูส่วนประกอบของกล่องกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นให้ดูว่าคอลเลกชันเนี่ยมีตัวอะไรมั่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่สะพายสามารถถือพกพาไปได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นให้ดูว่าลูกเล่นมีอะไรนะครับ ใส่ถ่านอะไรยังไง เดี๋ยวก็จะแกะกล่องเลยนะครับ ภาพอาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ รอแป๊บเดียวครับ นี่ครับ พอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนตานี่ก็จะทำไม่ค่อยเสมือนจริงเท่าไหร่ครับ ก็ อยากจะทิ้งทวนไว้สำหรับ ถ้าเกิดใครที่มาดูรายการผมเนี่ย แล้วก็ เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่นำเข้ามาก็ อยากจะบอกว่าอยากให้ทำเหมือนวันนี้หน่อยนะครับ ก็ อยากให้ดวงตามันเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ มันกลายเป็นสีเขียวแทนนะครับ เดี๋ยวภาพมันจะมืดอีกหน่อยนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูครับ เดี๋ยวขอแกะอีกนิดนึง รอแป๊บเดียวครับ รอแป๊บเดียวครับ รอแป๊บเดียวเลยครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว แป๊บเดียว โอเคครับ นี่คือ รูปร่างของอุลตร้าแมนตอนแกะกล่องมาแล้วนะครับ ก็จะมีรูปร่างสวยงามและตัวนี้ก็จะใหญ่มากครับ แล้วก็สูงมากด้วย ตัวนี้ใหญ่มากกว่า4เท่าของอุลตร้าแมนที่ผมรีวิวไปเมื่อ คลิปน่าจะคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าจะไม่ผิด ไม่ใช่คลิปที่แล้วสิครับ คลิปนี้นานแล้วครับ ถ้าใครติดตามรายการของผมก็จะ ได้ดูว่าไออุลตร้าแมนตัวนั้นนี่มันเล็กกว่าตัวนี้2เท่า4เท่าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้สามารถขยับซ้ายขวาได้นะครับ ส่วนอีกตรงหนึ่ง ก็จะขยับได้เหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ก็จะขยับได้นะครับ นี่ขยับอย่างนี้ได้ แล้วเราก็สามารถยกตรงนี้ได้อีกครับ เพื่อทำท่าให้มันทำท่าทางให้มันได้ เดี๋ยวผมจะทำท่าทางค้างไว้แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดลูกเล่นให้ทุกคนดูนะครับท่านี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ นี่เราจะทำท่าทางนะครับ โอเค เดี๋ยวภาพอาจจะมืดนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย ก็ผมจะจัดเซตหุ่นอุลตร้าแมนหน่อย นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ ก็นี่ครับ จะบอกว่าส่วนหัวมันก็ ขยับได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันขยับยังไงก็เดี๋ยวจะไม่ พูดมากนะครับเพื่อเป็นการให้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามา กดลุกเล่นกันเลยครับเสียงดังมากนะครับจะบอกให้ เดี๋ยวเราจะเปิดให้เล่นอีกครั้งนะครับจะเป็นอีกมุมหนึ่งคราวนี้จะเห็นเป็นมุมทั้งตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราแป๊บเดียว เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับ ก็ ยังไงเดี๋ยววันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นอะไรแวบๆแล้วนะครับอยู่ทางด้านขวาของท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอใบ้ไว้ว่ามันเป็น figure มาไรเดอร์ที่ มีศูนย์3ตัวนะครับทุกท่านรู้แล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะรีวิวคลิปนี้คลิปที่ จะทำ figure ที่ท่าน เห็นไปด้านขวา ในเร็วๆนี้แหละครับก็วันนี้ขอจบคลิปไปก่อนสวัสดีครับ